รักโดนพรากจากหัวใจ แสนสุดอาลัย ใจเฝ้าทวิน
พระโอรส
มีคนรอคุยกับเจ้าอยู่ที่เรือนเมา คุยเสร็จแล้วรีบไปจากที่นี่ซะ
พระโอรส พระโอรสยังไม่ทรงบอกหม่อมฉันเลยนะพระเจ้าค่ะว่าไปทำร้ายท่านมหิงสาทำไม ตลอดทางมานี่ ก็เอาแต่เงียบไม่คุยกันสักคำ
เรามีอะไรที่ต้องคุยกันอีกเหรอ เป็นเจ้าไม่ใช่เหรอ ที่บอกให้ตัดขาดกันน่ะ เราจะสู้กับมหิงสาเพราะอะไรมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเราไหม ถึงเราจะบอกเจ้าไปเนี่ย เจ้าก็ต้องเข้าข้างเพื่อนรักของเจ้าอยู่แล้วนี่
พระโอรส พระโอรสพระเจ้าค่ะ
ว่าไงนะไอ้พราหมณ์หน้าด้านนั่นมันกลับมากับเจ้าพี่อีกแล้วเหรอ
ใช่เพคะ พวกเราเห็นมันเดินไปที่เรือนพักของนางเมา
อะไรกัน ไหนมันรับปากกับเราแล้วไง ว่าจะไม่กลับมาที่นี่ ไหนมันว่าจะตัดขาดกับเจ้าพี่ นี่มันกล้าข้ามหัวเราขนาดนี้เลยเหรอ
มันคงจะยกหางกันจนเคยตัวละมั้งเพคะพระธิดา มันคงคิดว่ายังไงพระโอรสก็คงจะเข้าข้างมัน
ได้ งั้นมาลองดูกันสักตั้ง เรามั่นใจว่าครั้งนี้เจ้าพี่ทรงรักเรามากกว่าเดิมให้มันรู้กันไปเลย ว่าเจ้าพี่จะทรงเลือกใคร ระหว่างพราหมณ์หน้าด้านอย่างมัน หรือพระชายาที่ช่วยชีวิตเจ้าพี่ไว้อย่างเรา
ทำไมน้องไม่บอกความจริงเขาไปเลยล่ะ
บอกไปเราได้อะไรเหรอพี่ม้า พราหมณ์เกสรไม่ใช่น้องทิพย์เกสรนะ บอกไปก็ไม่รู้จักพึ่งน้อยกับมณีเทวาอยู่ดี เดี๋ยวก็หาว่าเราไปทำร้ายเพื่อนรักเขาอีก นี่ขนาดมันมาทีหลังนะพี่ม้า ยังชอบพอมันมากกว่าเราที่รู้จักกันมานานมากกว่ามันอีก เราเอ็นดูผิดคนจริงๆพี่มา ถ้าเป็นน้องทิพย์เกสร คงไม่มีทางไปกับผู้ชายอื่นง่ายๆแบบนี้แน่
โธ่ น้องลักษณวงศ์กับพราหมณ์กับน้องทิพย์เกสรไม่ใช่คนคนเดียวกันนี่น้องลักษณวงศ์คาดหวังอะไรอยู่กันแน่
เราไม่อยากคาดหวังอะไรอีกต่อไปแล้วพี่ม้า ต่อไปนี้สายตาเราจะมีแต่น้องยี่สุนคนเดียวเท่านั้น
เมา ป้าแมนพานมิ่งจ๊ะ หายไปไหนกันหมด ในห้องก็ไม่อยู่
น้องทิพย์เกสร
พี่จันพัตรา พี่ๆคนอื่นละจ๊ะ
พี่มาคนเดียวจ้ะ คนอื่นยังโกรธน้องทิพย์เกสรอยู่น่ะ
น้องเข้าใจที่พี่ๆเตือนแล้ว น้องผิดเองที่ไม่ยอมฟัง พี่จันพัตราพาน้องไปขอโทษพี่ๆกินนรีได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ แต่มีเรื่องที่น้องต้องรู้นะ พวกพี่รู้แล้ว ใครเป็นคนฆ่าพึ่งน้อยกับมณีเทวา
อะไรนะ ฆ่าพี่พึ่ง น้องได้ยินไม่ผิดใช่ไหมจ๊ะ ฆ่าพี่มณีเทวา พี่มณีเทวาตายแล้วอย่างนั้นเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ใคร ใครกัน ฉันกล้าทำได้ลงคอ เลือดเย็นสิ้นดี
มหิงสา
ว่าไงนะ ท่านมาหิงสาเหรอจ๊ะ
เอาเพื่อนเราเหรอเอาเพื่อนเราเหรอเอาเพื่อนเราเหรอ
พี่ลักษณะวงศ์
เดี๋ยวสิ น้องจะไปไหน ไหนว่าจะกลับป่าหิมพานต์กับพี่ไง
พี่จันพัตรากลับไปก่อนได้เลยนะจ๊ะ น้องจะไปขอโทษพี่ลักษณะวงศ์ ก่อนหน้านี้ น้องพูดจาแย่ๆใส่พี่ลักษณะวงศ์มาก ทั้งๆที่มหิงสาเป็นคนผิดแท้ๆ ทั้งๆที่พี่ลักษณะวงศ์พยายามจะช่วยพราหมณ์แท้ๆแต่น้องดันรีบตัดสินพี่ลักษณะวงศ์แล้วก็ด่าเขาไป ป่านนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวก่อน น้องเอาขนนกนี้ติดตัวไว้นะจ๊ะ ถ้ามีเรื่องอะไรก็เป่าขนนกนี้ พวกพี่จะได้มาหา
ขอบใจพี่จันพัตรามากนะจ๊ะ
มาแล้ว พี่รีบไปตามพระโอรสมาเร็ว
ได้
พระโอรส
คิดแล้วว่าคนหน้าด้านอย่างเจ้าจะต้องเข้ามา
พระโอรสพระเจ้าค่ะพระโอรส
พราหมณ์ เจ้ามาพอดีเลย เจ้าพี่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
งั้นหม่อมฉันขอตัวนะพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อน พราหมณ์ช่วยเราด้วย
พระธิดาพระธิดาเป็นอะไรพระเจ้าค่ะพระธิดา
เราไม่สบาย ร้อนมากเลย เหมือนจะเป็นลม
งั้นเดี๋ยวหม่อมฉันรีบไปตามหมอหลวงให้นะพระเจ้าค่ะ
ไม่ไหวแล้ว เราไม่ไหวแล้ว เรานอนอยู่ตรงนี้มานานแล้ว ไม่มีใครเข้ามาเลย ช่วยเราด้วยนะเรากำลังจะชัก
พระธิดาพระธิดาแข็งใจไปพระเจ้าค่ะพระธิดา
เช็ดตัวเราที ร่างกายเราจะรับไม่ไหวแล้วพามช่วยเราหน่อย
ขอประทานอภัยนะพระเจ้าค่ะ แต่ พระวรกายของพระชายาก็ไม่ได้ร้อนมาก ทำไมถึงเป็นหนักขนาดนี้ หม่อมฉันว่ารีบตามหมอหลวงให้มาดูพระอาการน่าจะดีกว่านะพระเจ้าค่ะ
เราร้อนข้างใน มันร้อนข้างในร้อนมากเลยพรามช่วยเราด้วยนะเราจะไม่ไหวแล้วพราม
แต่มันไม่ควรนะพระเจ้าค่ะ
ร้อนมาก เอาผ้าออกไปทีเราร้อนมากเลยอะพราม ช่วยหน่อย
แต่หม่อมฉันว่ามันไม่ควรนะพระเจ้าค่ะ
ช่วยหน่อยพรามเราจะตายอยู่แล้วนะ
งั้นขอประทานอภัยนะพระเจ้าค่ะ
เอาผ้าออกไปหน่อย
ดีขึ้นไหมพระเจ้าค่ะ
ดีขึ้น ตรงนี้ด้วย
ถ้าอย่างนั้นดื่มน้ำบรรเทาอาการร้อนภายในก่อนนะพระเจ้าค่ะ นี่พระเจ้าค่ะ
ขอบใจจ้ะ
ยี่สุน พาม นี่เจ้าเข้ามาได้ยังไง
อย่ามาบังคับเรานะอย่าแตะต้องตัวเราเจ้าพี่ เจ้าพี่ช่วยน้องด้วย
ยี่สุน
พามพยายามขืนใจน้อง
อะไรกัน
พาม เจ้าบังอาจมากเลยนะ
ตายจริงไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าบัวตูมไม่ไปตามพระโอรสเสด็จกลับตำหนักมันจะเกิดอะไรขึ้น
เจ้านี่มันเลวจริงๆพราหมณ์เกสร
เจ้าพี่ น้องไม่คิดเลยเพคะว่าความไว้ใจของน้องจะทำให้พราหมณ์เกสรกล้าทำกับน้องขนาดนี้พอเจ้าพี่ไม่ทรงอยู่เขาหน่อย คิดจะทำอะไรกับน้องก็ทำ น้องสะเทือนใจเหลือเกินเพคะ
พราหมณ์เกสร เราไม่คิดเลยว่าเราจะดูคนผิดมาตลอด ยี่สุนอุตส่าห์ไว้ใจเจ้าเราก็อุตส่าห์เอ็นดูเจ้า
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะพระเจ้าค่ะ
แล้วที่เราเห็นมันคืออะไร แล้วเหตุผลอะไรที่เจ้าบุกเข้ามาตำหนักเราโดยไม่ได้รับอนุญาต เราให้เจ้าออกไปจากที่นี่เราไม่ใช่เหรอ
อย่าบอกนะว่าไม่พอใจที่พระโอรสไล่ตัวเองน่ะก็เลยตั้งใจมาขืนใจพระธิดาแล้วก็หนีไปละสิ กล้าดียังไงเนี่ย
ไม่ใช่นะพระเจ้าค่ะ พระชายาบอกว่าไม่สบายร้อนใน ให้หม่อมฉันปลดผ้าให้
นี่เองจะว่าพระธิดาพูดเท็จอย่างนั้นสิฮะ
ไม่ใช่ หม่อมฉันคงไม่กล้า แต่ทุกคนก็เห็นว่ามันยังไม่ได้มีอะไรเกินเลย หม่อมฉันไม่ได้คุกคามส่วนใดของพระชายาเลยนะพระเจ้าค่ะ พระองค์ก็ทรงเห็นว่าหม่อมฉันทรงถวายน้ำชาให้พระชายาดื่มอยู่ไม่ใช่เหรอพระเจ้าค่ะ
จริงหรือเปล่ายี่สุน
ไม่จริงเลยเพคะ พราหมณ์พยายามลวนลามน้อง น้องไม่มีแรงขัดขืนก็เลยต้องขอจิบน้ำชาเพื่อถ่วงเวลาเพคะ
ไม่ใช่นะพระเจ้าค่ะ
เจ้าจะว่าเราโกหกเหรอ
พระโอรสเพคะแบบนี้มันต้องลงโทษเพคะลงโทษให้ถึงขั้นสุดเลยเพคะ
พราหมณ์เกสร เราผิดหวังในตัวเจ้าจริงๆ
ไม่ใช่นะพระเจ้าค่ะ มันไม่ใช่ความจริง หม่อมฉันสาบานได้
เราเชื่ออะไรเจ้าได้บ้าง ทำไมมันเหมือนเราไม่รู้จักเจ้าจริงๆเลยพราหมณ์เกสร ยี่สุน ยี่สุนเจ้าเป็นอะไร ยี่สุน เจ้าเป็นอะไรยี่สุน ยี่สุน ไปตามหมอหลวงมา ยี่สุน ทหารกันไว้อย่าให้ใครออกไปไหนทางนั้น ยี่สุน ยี่สุน ว่ายังไงบ้างหมอหลวงเป็นเหมือนอย่างที่เราคิดไหม
พระเจ้าค่ะ น้ำชานี้มียาพิษผสมอยู่เป็นจำนวนมากพระเจ้าค่ะ
จริงเหรอ ลูกของเราเป็นยังไงบ้าง ยี่สุนเป็นยังไงบ้าง
ทั้งสองพระองค์ทรงปลอดภัยดีพระเจ้าค่ะ ดูจากปริมาณน้ำที่ลดลงไปโชคดีที่พระชายา คงจะทรงจิบน้ำไปแค่นิดเดียว ไม่อย่างนั้นพระชายาคงจะสิ้นพระชนไปแล้วพระเจ้าค่ะ
ถ้าเราก้าวขาช้าอีกแค่ก้าวเดียว ทั้งคนรักและลูกของเราก็คงจะตาย พราหมณ์ นี่เจ้าโกรธเราถึงกับต้องฆ่าคนรักของเราเลยงั้นเหรอ เราแค่ไปทำร้ายเพื่อนสนิทของเจ้าแค่นั้นน่ะนะ
ไม่ใช่นะพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันไม่รู้เรื่อง
หยุดโกหกสักที ถ้าจะทำตัวเลวแบบนี้อย่าเป็นผู้ทรงศีลเลย ตอนแรกเรากะจะเนรเทศเจ้าออกจากวัง แต่ตอนนี้เราปล่อยเจ้าไม่ได้แล้ว ทหารทหาร จับตัวพราหมณ์ไปขัง แล้วพรุ่งนี้ฟ้าสางพาพราหมณ์ไปลานประหารแล้วลงดาบซะ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
พระโอรส พระโอรสพระเจ้าค่ะ
โถ่
มหิงสา เจ้าทำผิดแล้วเจ้าคิดว่าเจ้าจะใช้ชีวิตเนียนๆแบบนี้ตลอดไปอย่างนั้นเหรอ
เจ้าพูดถึงอะไรข้าไม่รู้เรื่อง ถอยไปคนจะไปพัก
เดี๋ยวก่อน นั่นเจ้าจะไปไหน นี่เจ้าไปหาเรื่องใครมาอีกล่ะหรือไปฆ่าใครมา
ฆ่าใครอะไรข้าไม่รู้เรื่องถอยไป
ไม่ เรื่องนี้เราได้กราบทูลพระศิวะแล้ว ต่อไปนี้เจ้าจะไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในป่าหิมพานต์อีกต่อไป เจ้าจะถูกเนรเทศเป็นเทวดาตกสวรรค์แล้วไปใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ตามแบบที่เจ้าต้องการแล้วไปชดใช้กรรมซะ
ไม่จริง ข้าไม่เชื่อ ไม่ท่านไม่จริง อย่าเอาพลังข้าไป ไม่ ไม่ ไม่
ตอนนี้มหิงสาก็เป็นได้แค่เทวดาเร่ร่อนสิงไปตามซากต้นไม้ ไม่มีเวทมนต์เหาะก็ไม่ได้ คงรู้สึกเหมือนตายทั้งเป็น <laughs> สมน้ำหน้า
ยายจันตรา นั่นอะไรอ่ะ
อะไรเหรอจ๊ะ น้องทิพย์เกสรเรียก ต้องมีเรื่องอะไรด่วนแน่เลย
เดี๋ยวก่อนนะ นี่เจ้าแอบไปหาน้องทิพย์เกสรมาเหรอ
โอ้ย
ว่าแต่ขนนกนี่ทำไมเหรอจ๊ะ
ก็น้องบอกทิพย์เกสรไว้ว่าถ้ามีเรื่องด่วนอะไรให้เป่าขนนก แปลว่าตอนนี้ต้องมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
จะไปมีอะไรได้มหิงสาก็เพิ่งจะถูกพระศิวะทรงทำโทษไป
ใช่ คงแค่อยากจะคุยด้วยมากกว่า อีกอย่างถ้ามัวแต่ตามโออยู่แบบนี้ น้องก็จะไม่ได้เรียนรู้ว่าความหวังดีของเรามันมีค่า ไม่ใช่จะมองข้ามกันได้ง่ายๆ
งั้นรออีกสักวันสองวันค่อยไปไหมจ๊ะ น้องน่าจะคิดได้แล้วล่ะ
พี่จ๋า พี่ได้ยินน้องไหม พี่มาช่วยน้องหน่อยมารับน้องไปที พี่ได้ยินน้องไหม พี่มาช่วยน้องหน่อยได้ไหม พี่มาช่วยรับน้องไปที
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง พ่อพราหมณ์แอบไปตีสนิทพระโอรสและขืนใจวางยาพระชายานี่แหละข้าจำได้นี่แหละ
พี่ลักษณะวงศ์ ในเมื่อพี่เลือกที่จะไม่ฟัง และเชื่อคนอื่น น้องก็จะยอมตาย และเมื่อพี่ได้รู้ความจริง พี่ก็จะเหมือนตายทั้งเป็นเช่นกัน ลาก่อน
ดูมาแล้วไม่ใช่ฝีมือพ่อพามเราเลยไปบอกพระโอรสเฮ้ย
ฉันสัญญากับพามแล้วว่าจะปกป้องพามให้ได้ยังไงฉันก็ต้องทำให้ได้
แล้วทำไมถึงถูกจับมัดไว้แบบนี้ล่ะ
พระชายายี่สุนเป็นคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเลยเพคะ
สามัญชนคนธรรมดาจะสุ่มสี่สุ่มห้าเข้ามาได้ยังไง
คนร้ายอะไร
คนที่วางยาพระชายายี่สุนพระเจ้าค่ะ
หยุดการประหารเดี๋ยวนี้เราต้องทบทวนโทษใหม่เดี๋ยวนี้
พี่ขอโทษที่เกสรพี่ผิดไปแล้วจริงๆไม่ ทิพเกสร
ดันด้นตามหาความรัก
จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจข้าคืนจะกี่ชีวาราตรีจะยับยืน ผีสางยงยักษ์หน้าคนทันข้าไม่เคยหวั่นพลันพรึง จะรบล้างพรานมันให้ดับดิ้น ให้สิ้นไป ใครที่ขโมยความรักของข้าไป ลักษณวงศ์ทรงบุญญา ฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำ